เอาครับมืออื่นครับเป็นมืองานต้อนรับใหญ่ พระราชวชิระเมธีครับพระราชวชิระเมธีสิมาวัด หนองบวมเล่าหรือว่าวัดดงนาเพื่อน ธาตุอ่าหนองบวมเล่าธาตุแก้วได้มีตัดดงนาเพื่อนครับหนองบวมเล่าออกเสียธาตุแก้วเนรมิตนะครับนะ นี่แหละครับกำลังเตรียมงานกันครับเตรียมงานกันอย่างใหญ่ใหญ่หลวงนะครับเตรียมงานกันตอนนี้ครับผม วันพรุ่งนี้ครับคณะ อ่า เพิ่นสีมาครับคณะใหญ่ครับเพิ่นสีมาครับ กำลังเตรียมงานกันครับเบิ่งนะครับเด้อ ดูผู้ดูคนครับเบิ่งครับนำด้วย หลวงพ่อครับหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอครับ จะอ่า หลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอครับนั่งอยู่ครับ ครับเพิ่นกำลังมาทำความสะอาดครับแล้วเพิ่นจะเป็นรูปเบิ่งรูปเบิ่งล่างผู้เพิ่นสิมานะครับเนาะ อืมแต่เบิ่งผู้เพิ่นสิมาครับเพิ่นมีรูปเพิ่นอยู่ครับ ได้ไปเฮ็ดป้ายมาครับ วัดดงนาเพลินจะได้ต้อนรับครับ เอฟ ซี ซอยได้เด้อครับซอยได้อครับผู้โชคผู้หมานหรือบ่บ่โชคบ่หมานครับ ซอยซอยซอยอาจารย์นำกันนะครับ นี่ครับผู้เพิ่นสิมาครับผู้เพิ่นสิมา วัด หนองบวมเราหรือว่าวัดดงนาเพลินครับตัดดงนาเพลินกับหนองบัวเล่าออก ตัดดงนาเพลินกับหนองบวมเล่าออกเดี๋ยวจะ ธาตุแก้วเนรมิตครับเดี๋ยวจะธาตุแก้วเนรมิตนะครับเนาะ เออ ครับ กำลังแต่งผ้า เฮ็ดทุกสิ่งอย่างครับ นี่ครับกำลังมาตกแต่งผ้าครับ วันนี้มีใครเข้ากันร่วมกันที่นี่เฮ็ดหามือครับ ห้าวันซ้อนครับห้าวันซ้อนครับผม อืมห้าวันซ้อนครับผม เด้อ ครับเอา ครับเด้อ พอนี่ของแมวเฮ็ดเบิ่งเข้าเบิ่งไปเรื่อยๆครับ ครับ กำลังจัดแจงเวียงบ่ายตั้งเต็นท์ย่างเต็ม อ่าศาลาวาปะกวง ศาลาวาปะกวงก็ยังมาแคบครับ ครับ หลายครับเต็มอยู่หุ่นครับ ครับครับครับเอามาทั้งพี่ป่ะพ่อ เอามาสารทั้งพี่ป่ะ นี่นะครับเอามึงนะครับเด้อกำลัง เตรียมครับกำลังเตรียมสิ่ง เตรียมของครับ เฮ็ดหลายอย่างครับเตรียมตัวต้อนรับครับ ตอนทัพพระราชวชิระเมธีครับ อ่าพระราชวชิระเมธีครับ นี่มาวัดหนองหมุนเล่าครับ สิ่งนี้ว่าจะต้อนรับพระไงครับ ได้ครับ เดี๋ยวได้ โอ้ผมจะว่าไปเบื้องข้างล่างครับแล้วไปเบื้องข้างล่าง อันนี้กระโต๊ะครับมันเป็นคุ้มอย่างไว้แล้วคุ้มตัวไว้ครับ คุ้มโต๊ะไว้ครับ คุ้มโต๊ะไว้ก็ได้ โยมคนมาซอยอยากซอยงานครับ โอ้ย นอนหลับแป๊บเดียวเพลแล้ววันนี้ ไข่ก็เลยไปนอนแป๊บหนึ่งเพลแล้ว ไปก่อนครับ หลวงพ่อสันสันเพลคุณเนาะ เอาคุณมาพ่อสันเพลคุณเนาะผมจะบอกคนแจ้งคุณ เอามึงเด้อ มาจากกำลัง นี่แหละครับจัดงาน ต้อนรับอย่างใหญ่โตมโหฬาร พระผู้ใหญ่วันสีมานะครับเนาะ สี่เออศูนย์สี่สามศูนย์สี่สามครับเหมือนศูนย์สี่สามครับศูนย์สี่สามแล้วก็ กำลังมาหลายคู่หลายคนครับ โอ้นี่ก็ผู้ช่วยเฮาครับ <laughs> เดี๋ยวเอา เออ ครับ อืม เออ หนึ่งหกแปดหนึ่งหกแปดครับกับล่าง สี่หนึ่งห้าหนึ่งหนึ่งหกแปดล่างสี่หนึ่งห้าหนึ่งกับ ศูนย์ สี่สามครับอ๋อตรงนี้เพื่อนจะบ่เขียนนะครับบอกเอาครับ บอกในคลิปเอาครับอ่าอ่าคลิปนี้มันสิมีพระผู้ใหญ่เพิ่น อยู่น้ำครับก็เลยบอกเอาครับบ่เขียนลงครับ นั่นนะครับ ยืนเบิ่งเพิ่น เอาไปเรื่อยๆครับ นี่สั่นพระผู้ใหญ่เพิ่น มาคอยชี้แจง นั่นคือมือครับถือขิ้งไข่อีกแล้วครับ เด้อ นะครับเข้าไปเบิ่งทางขั้ว ทางขั้วกับมาแม่นมาหน่อยทางขั้วกับมันมาหน่อยเด้อครับทางขั้วครับ วัดหกแปดนี่ดีห้วยไฟดับ หลวงพี่ ไฟดับ มันจูไฟเข้าไปไฟดับน้ำห้อนน้ำห้อน อืม ว่าเมียนพี่เมียนพี่เขา ครับ หลายครับ คนว่าสันพี่ละ มาเมียนนะเมียนนะเมียนเขาเมียนเขาเนี่ย อ่ะเออเทิงก็เทิงเอาเทิงก็เทิง นี่นะครับมาเมียนเขา บ่ได้เดี๋ยว มันสิเบิดกันบ่ล่ะวะ เบิดอยู่ดอกเบิดอยู่ดอกเมียนเขา แม่ออกก็แม่ออกก็มาหลายครับ อยู่ในครัวครับ
เอาเฮ็ด โฆษณาโฆษณา
อันนี้ละ บอกเขาเจ้าว่าเมียนนี่เขา เราเฮ็ดทั้งศาลาอยู่ อยู่ทั้งนอกครับอยู่ทั้งนอกก็มีครับหลาย ข้างนอกก็หลายครับ โอ้ไม่หานักเบียนตัวมื้อนี่ เอิ้นเพิ่นมาโลดเอิ้นเพิ่นมาโลด นี่ครับเป็นครัวครับ นี่นะครับอ่ะ กำลังเห็นได้กินครับ นมพม่าแล้ว สุกแก่เลยสุกมาแก่พี่เลย หงก็ออกไปก่อนก็ได้ครับหงออกไปก่อนก็ได้ นี่ครับเบิ่งครับอ่ะหงออกไว้ของไม้ก้อนก็ได้ครับ แจ้งสถานที่ให้พระคุณเจ้าบนสันเพลครับ อืมอยู่นี่เอาตารางครับอยู่เรื่องศาลาไงอัง อืม นี่เศร้านี่ครับมีโยมแม่เนาะโยมแม่หลายเพิ่นครับ โยมแม่หลายเพิ่นซอยค่ากาแฟสองร้อยบาทซอยกาแฟสองร้อยบาทครับ หมอแหลมเนาะครับสามร้อยบาทครับอ่าเพิ่นออกน้ำแข็งสามร้อยบาทครับ แม่แหลมของเขาครับเพิ่นท่านโมทนานำเนาะครับเนาะอ่ะ อืม โอ้พอดอกก็ได้
โอ้หวัดดีหวัดดี
อ่าสาธุสาธุ
เก้าที่